วันนี้มีม็อบ 18 กรกฎาคม ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย พร้อมเคลื่อนขบวนเยือนทำเนียบ แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กแนวร่วมนัดรวมตัวชุมนุมในเวลา 14 นาฬิกาของวันที่ 18 กรกฎาคม ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ก่อนจะเคลื่อนขบวนมุ่งหน้าไปยังทำเนียบรัฐบาล เพื่อยืนยันข้อเรียกร้องสำคัญ โดยเฉพาะการขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ขณะที่พลตำรวจตรีปิยะ ตะวิชัย รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล เปิดเผยว่าจากที่กลุ่มเยาวชนปลดแอกและกลุ่มแนวร่วมอื่นๆ โพสต์ประกาศทางเฟซบุ๊กนัดชุมนุมบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เพื่อเดินไปทำเนียบรัฐบาลในวันที่ 18 กรกฎาคม เวลา 14 นาฬิกา ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้จัดเตรียมกำลังสำหรับการดูแลความเรียบร้อยในพื้นที่ และจัดกำลังในการดูแลสถานที่สำคัญด้วย